โอเคมาสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc กันอีกรอบกับ Far Cry New Dawn นะ ซึ่งเอ่อหลังจาก part ที่แล้วนี่ที่เราไปรับภารกิจเพื่อจะช่วยบาทเรือเพื่อไปช่วยเอ่อบ่าว Jerome นะแต่ผมได้ยินในภาคห้าเขาบอกว่าชื่อเออบาทหลวง Jerome จริงๆไม่ใช่บาทหลวงหรอก โอเคมาเอ่อ mission อยู่ไหนวะอยู่นี่ไงกี่เมตรวะ อ่าร้อยกว่าเมตรไปไปกัน มาโอเคผมเดินถึงแล้ว อันนี้คืออะไรวะเนี่ยคืออะไรวะรถตกเหวเหรอมันตกเหวเหี้ยไม่ใช่ตกเหวมันตกถนนเออกูพูดถูกหรือเปล่าน่าจะถูกก็แหละเออโอเคนี่มีอะไรไม่มีคนใช่ไหม ไม่มี เฮ้ยเอ้ยอะไรอะ ไอ้นั่นเหรอ ใช่จริงด้วยใช่จริงใช่จริงด้วย โอเคมาเรามีอะไรบ้างเนี่ย รถยังขับได้อยู่แล้วนะ นี่ใช่ไหมนี่ไง Find the corner นี่จะนี่ใช่ไหมวะ That's crazy the shotgun running about attack เออนี่จะประมาณนั้น and ถ้าคุณจับเขาได้เจ้านายของฉันจะคุย กับคุณแล้วก็เออ อ้าวสำเร็จแล้วเหรอไปลิปตาด บาไอ้ กูอ่านเป็นบาโลมไอ้เหี้ยกูจะอ่านเป็นบาโลมแล้วไอสัตว์ Jerome Jerome นะครับ Jerome โอเคไปไปกันเลย เดี๋ยว นี่มันสถานที่เดียวกันกับ part ที่แล้วที่ผมเคยมาสำรวจเลย โอ้แต่คราวนี้มัน กูมีลูกซองสองลูกซองเลยไม่มีเหี้ยอะไรเก็บเสียงยกเว้นไอ้มีดขว้างแล้วก็การ stealth คุณเนี่ย เอายังไงดีครับท่านผู้ชม <laughs> ผมควรทำยังไงดีอุ้ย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  โอ้โห หายละ หายละตัวเหี้ยเลยอือหือหมาหมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอล่อมันไปไกลก่อนผมไม่สามารถยิงใกล้แถวนี้ได้ยิงใกล้แถวนี้แม่งจับกูได้ทั้งป่าเนี่ย แป๊บนึงนะเอ้าไอ้เหี้ยไอ้ เกลียดหมาเกมนี้ชิบหายแม่งโคตรน่ารำคาญเลยเอาตรงนะแป๊บนึงนะกูขอเลื่อนไมค์มาก่อนเลยโอเค บอกเลยหมาเกมนี้แม่งโคตรน่ารำคาญแม่งกัดกูแล้วไม่ได้นะกูไม่มีปืนเก็บเสียงซะด้วย โอ้ เออผมว่ากูจะไม่เจอหมาอีกรอบนึงกูเจอนี่คือกูเปิดกูเปิดเลยนะกูไม่สนเลยนะ โอเคมาผมเตรียมมีดขว้างไว้แล้วโอเค โอเคมา มีกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสองนะตอนนี้เจอสองไอ้สามนี่ไง สาม ไม่มีไม่มี มีสามคน สี่ซะด้วย ไม่มีมีคนไหม เอาไหมจัดเลยไหม ฮึบ ฮึบอืมอะไร นี่เลยเสียบเข้าคอ มามามา เราต้องแบบย้าย ทิ้งหลักฐานไปโยกย้ายหลักฐานโยกย้ายเออเออพูดถูกแล้วโยกย้ายหลักฐาน เดี๋ยวก่อนนะมี perk ไหม perk อืม perk แบบว่ามันจะมี stealth นี่ไง ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย perk กูไม่พอซื้อด้วยประเด็นเอาไงดี
The Lord is my shepherd. I shall not want.
เสียงก็เสียงกู ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยยิงยางยิงยางมันอือหือ ชิบหายแล้ว อืมกู กูไปก่อนแล้วไอ้เหี้ยไม่เอ้ย ไม่น่าเลยกูมา อ๋อ เออเอาไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว มามาไปกันไปกันมันไปไกลแล้วไปไกลแล้วมากูขับเส้นทางตรงนี่แหละไม่มีคำว่าอ้อมครับสำหรับผม ขับตรงดิ่งเลย มา เร็วเลยนะประเด็น มานี่ดิ อืม โอ้โหมันขับเร็วจังวะขับเร็วแต่สู้กูไม่ได้หรอกอืม เชี่ยเอาไงดีฮึบเออ เอา ยิงยางมันไหมยิงยางมัน เออ ชิบหายแล้ว โอ้โหเลือดเหลือน้อยด้วย ผมต้องประกบข้างว่ะเอาไงดี เชี่ยรถรถจะระเบิดแล้วนะประเด็นน่ะ เออสวย ออกรถเลยกูออกรถเลย อ้าว กูน่าปวดหัวกับภารกิจนี้จริงๆเอาอย่างนี้ดีกว่ากูไปช่วย Jerome แล้วค่อยจัดการทั้งฐานนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันกู fail มาหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยคือไม่ได้เล่นกากหรอกแต่แม่งแบบ คือยังไงอ่ะมันพลาดนะมันเข้าใจไหมเออ ถามว่าผมเล่นผมไม่ได้เล่นกากอะไรหรอกแต่ว่ามันแบบมันพลาดพลาดหรือว่ากูแก้ตัวว่าอันนี้ผมไม่รู้นะ มาโอเคครับไม่มีการทำอะไรทั้งสิ้นกูจะทำการเปิดเลยครับจังหวะนี้มา ตำแหน่งศัตรู
But it is the fruit of the wicked.
อืม
Though I walk in the midst of trouble, you preserve my life. You stretch out your hand against the anger of my foes.
มา ฮึบ ฮึบ
With your right hand.
ฮึบอืมอะไรอะไร เอาไอ้เหี้ยเสียบตูดไอ้เอาเอาไม่แทงตูดเลย มา กูยิงประตาดมึงก่อนเลย ไม่รู้พูดผมพูดถูกไหม อะไรอะไรยิงหัวเลย เออมันจะจับผมได้แล้วมันจะจับผมได้แล้วมา ช่วย Jerome เสร็จแล้ว talk to Jerome เออกูยังไม่มีเวลาจะ talk กับมึงตอนนี้ มา ลูกซองมาดิ อืม อะไรอะไรหืมหืม เร็วเร็วอ้าวอ้าวเอออ้าวอ้าว
Didn't think I'd make it out.
จบแล้วเหรอโอ้ดีจัง
I'm not the only prisoner.
เดี๋ยวไปดูตู้เซฟก่อนขอไปเอาไทเทเนียมมาใช้ก่อน <laughs> ขอเอาไทเทเนียมมาใช้ก่อนละกัน มา ปึ๊บโอเค ไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะ มีคิดฟูแล้ว อันนี้กูก็หลูดไปเรียบร้อยแล้วโอเคมา ขอกู Jerome นี่
Friend, this isn't over.
มา
The name's Jerome.
ฉันชื่อว่า Jerome นะ
I appreciate your help, but we've got more work to do.
ฉัน เอ่อต้องการความช่วยเหลือของคุณ
They were taking me to the old Rye house to torture me.
พวกเขา จับตัว โอน
They've got other prisoners there.
ตายไปเอาเอาเอาไอ้เหี้ยเอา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 ไอ้
I'm not the only prisoner.
สำหรับคน ที่รักหมาก็ขอโทษด้วยนะครับแต่มันแบบมัน จำเป็นนะ
Almost lost hope.
ไม่ใช่กูจัดการยังไงล่ะ เออ
My point is,
เออเป้าหมายของฉันนะ คือพวกเขาน่าจะคุย
they were taking me to the old Rye house to torture me.
กับเอ่อ โอนไรเหี้ยอะไร
They've got other prisoners there.
วะ อ่าฮะ
I could use your help to save those people.
อ๋อโอเคโอเค go to Rye and daughter Rye เหรอนิกไร นิกไรแถวนี้แต่มันทิ้งบ้านไปแล้ววะเพราะภาคห้าผมรู้อยู่บ้านอยู่แถวนี้ <laughs> ผมเคยดูคนคนอื่นเล่นภาคห้าไปก่อนไปมา Jerome ขึ้นมา เขาที่บอกว่าเขาเหมือนให้ไปช่วยผู้คนใช่ไหมใช่เขา แปลมาได้ก็คือให้ไปช่วยผู้คนที่โอน อะไรมันเหี้ยอะไรมันเหี้ยอะไรอือหือกูรีบขับไปก่อนเลยเอาไงดีปาระเบิดไหมอ่ะปา โมโลตอฟไปอ่ะ
The highwaymen drive trucks loaded with ethanol around the valley,
โอ้โห โอ้ย
supplying their outposts and garages with fuel.
ตามกูมา กูขับทาง ตรงไปด้วยกันมึง
You can stunt their supply by blowing them up,
ตามกูไม่ทัน มึงตามกูมาไม่ทันหรอก
or better yet, you can hijack the trucks and bring them to Prosperity or any other liberated outpost.
อย่างงี้ มา ขับไปอย่างนี้แหละ เออ เฮ้ยเอ้ยเอาเอาอีก ไม่ขับชนเลย มา ถ้าที่ผมไปได้ก็เหมือนให้เขาแบบว่ามา มาเออช่วยเหลือผู้คนที่ถูกจับไม่รู้ โอนไวก็ คือน่าจะหมายถึงบ้านตระกูลวายเก่านั่นแหละ
God don't want to see
อ๋อ โคตรกว้างเลยอ่ะ
Jesus!
กูโดดลงรถก่อนเลย โอ้ยมีคน คนเยอะไหมวะ อืมหืออย่างนี้ เปิดมาไม่จะเห็นกูละ เจอแล้วคนหนึ่ง มันอยู่ข้างในเว้ย เอาไงดีเจอแล้วอีกคนหนึ่ง ประเด็นคืออาอาวุธส่วนใหญ่ของผมไม่เป็นลูกซองทั้งหมดเลยวะ เฮ้ยแต่ยังพอโอเคใช้ได้อยู่แต่แบบ คุ้มค่าที่จะลองไหมนั่นแหละประเด็น โอ้โหมันกระจุกกันตรงนั้นเลยวะ อือหือเดินมาแถวนี้ซะด้วย แอบก่อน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  Jerome มึงอย่าเพิ่งเปิดการโจมตีนะ อืมสวยสวยสวย หวังว่าจะไม่หวังว่าจะไม่มีคนอ่ะ
Same noise.
มา ฮึบ อืมไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องอะไรมาก แม่งโคตรเฉียดฉิวเลยเมื่อกี้มา ฮึบมาอะไร เสียบเข้าไป ปึ๊บเลย ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้น
Don't walk away.
หาเพื่อนมา
I can't thank you enough.
ช่วยแล้วนะ โอเคขอบคุณ มา ไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วโอเค นั่นไง กูยิงกันเลยจับกูได้แล้วเหรอ โอ้ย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  กูปาระเบิดไปก่อนอะ ปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวลืมไปกูเลือดน้อยไอ้เหี้ยโอ้ ตายแล้วกู ตายแล้วไอ้ เอาระเบิดเลย หวังว่าหวังว่าจะไม่โดนคนบริสุทธิ์ละโอเคมา อืมเอาไอ้เหี้ยโดนไก่งวงจิกแล้ว อ๋ออ๋ออ๋ออืม
After
หมดแล้วเนาะโอเคมาฮึบ
Thank you. Truly.
มา
You did a good thing. Thank you.
หมดแล้วเนาะ โอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอเค เอาเหี้ยเพลงเพลงเพลงลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย ไอ้ assault rifle มาดิ อันนี้เลเวลเท่าไหร่ก็ปกติ
You got horseshoes up your ass for surviving that crash.
มา loot ของก่อนนะจ๊ะ Jerome ก่อนที่กูจะไปทำก่อนที่จะไปคุยกับมึง โอเคนี่มันบ้านของลิฟไลเก่าช่วยเหลือผู้คนมันมาจับเป็นตัวประกันแถวนี้โอเคปึ๊บปึ๊บอ้าวครบแล้วโอเค เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรวะ เอามีอีกกล่องนึง เกินมานี่หว่าแต่ช่างมันไม่เป็นไร ฮึบ อ๋อเก็บดีเก็บดี กดรัวๆเลยกูโอเคไปท็อปกูเจอเอ๊ะใครมาเอาเอ้ยเฮ้ยอือ เอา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 อะไรอะไรมึงอะอะไรนะอืมนี่ เฮ้ยอะไรวะแม่งแห่กันมาเยอะจังวะเฮ้ย มึงจัดการได้ยังเนี่ย กูยิงก่อนแหละไอ้เหี้ย โอเคมา
Thank God these people will be all right.
ไปคุยกับ Jerome บ่าว Jerome
Ah, we all owe you.
อ๋อ
Let me introduce myself properly.
ฉันเป็น หนี้คุณนะให้ฉันเอ่อ
Jerome Jeffries.
ไปพาผู้คนไปยังสถานที่มั่นนะ
Most folks call me Pastor Jerome. I appreciate what you've done here. You have an instinct for helping folks. That's usually my calling.
โอเคแค่โทรเรียก
Mickey and Lou won't stop until they've bled Hope County dry,
ฉัน มิกกี้แอนลู จะไม่จบจนกว่าจะ ได้จนกว่าจะ
and they don't care about who they crush in the process. We need people to stand up to them. I'd follow someone like you.
ฉันจะ เอ่อทำ
If you're looking for an ally,
ตามเหมือนคุณ นะ
you found one.
โอเคโอเคมา ก็คือตามนั้นแหละเหมือนคำเหมือนคามิน่าไลก็คือสามารถเรียกมาใช้งานได้เป็นแบบเพื่อนร่วมทีมเออ นั่นแหละแล้วก็บอกว่าจะพาคนบริสุทธิ์ไปยังฐานที่มั่นน่ะหรือ Prosperity กูยิงเลย
I can't understand people like Jerome.
มา
Where's the benefit in trying to save people? You gotta work for your own self.
พวกเขา พยายามจะเขาพยายามจะช่วยนะ
That's what Pop Taught us.
โอเค โอเคเขายังไงคือ Jerome เป็นคนที่ชอบจะช่วยเหลือผู้อื่นนะ คนดี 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 ไม่เหมือนกู กูนี่คนเลว หยอกหยอกหยอก โอเคมา เอ่อ supply drop เหรอ อยู่ไหนวะ
I think I'm okay now.
ถ้าใครยังไม่ดู part ที่แล้วนะครับ part หนึ่ง part สอง part หนึ่ง part สองผมจะบอกว่าอังกฤษผมเนี่ย ผมแปลออก ผมแปลได้แต่ละคำออกอยู่ แต่ว่าผมจับใจความไม่ทัน บางครั้งมันต้องแบบแปลประโยคแบบตรงตัวเกินไปก็ไม่ได้ไง เดี๋ยวคนมันงง ต้องแปลให้แบบคนมันแบบออก ให้มันพูดมันแบบ ไม่ตรงตัวจนเกินไปอ่ะ นั่นแหละ มีคนมารอ สวัสดีไอ้ กูยิงเลย เอา มีคน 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 กูยิง ยิงหัว ยิงหัว โอเคมา หลุดเลย หวังว่าจะมีทรัพยากรเยอะนะ โอเค เราจะไปไหนต่อดีนี่ ไปไหนต่อดี ในแถวนี้ผมค่อยมาสำรวจตอนว่างๆแล้วกันนะ ตอนนี้ผมจะไม่อัดลงช่องเพราะมันเสียเวลาผู้ชม ผู้ชมคงไม่อยากดูผมมาหานั่งของเก็บน่าเบื่อ ไหน ไปเคลียร์เอาโพสตรงนี้ไหม เออ ดีดีดี แต่ผมขอไปแถวบริเวณนี้ก่อนแล้วกันมา อ่ะ โอเค ผมจะไปเอาปืนใหม่มาแล้วกัน แต่เอทานอลผมมีพอ อย่างเอทานอลผมก็เหมือนมีพอแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนี้ผมอัปเกรดอะไรได้บ้าง ยังไง อัปเกรดแต่ละต้องใช้เอทานอล ซึ่งผมขออัปเกรดอาวุธปืนไปเลเวลขั้นนี้ก่อนแล้วกัน อ้าว เลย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 แป๊บนึงนะ ผมต้องโอเค ไปตามถนนหลักครับ ไปตามถนนหลัก ไปตามถนนหลัก โอเค เอ้า กูชนอีกแล้ว อะไรของกูเนี่ย โอเคไป อยู่ไกลเลยสองกิโลเมตร ไอ้ที่นี่มันไอ้พวกเศรษฐีทรัพยากร กูชนมึงได้ไหม มานี่ดิ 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 อืม หัวแตก หัวแตก โอเคมา มาโอเค ผมมาหาเปลี่ยนปืนดีกว่านะ โอเค เอ่อ <coughs> โอ้ยเสียง
Don't go north.
มา มีอะไรบ้างนี่ เทรด อ่า เทรดดูก่อนนี่มีอะไร โอเค ทำกระสุนเพิ่ม ผมจะไปหาซื้ออาวุธ แอล เอ็ม จี มาจากไหน ไม่ใช่ดิ เอส เอ็ม จี อันนี้ โอ้โห อยากได้ว่ามันมีเก็บเสียง เอาไงดีว่าผมอยากได้อาวุธเก็บเสียง อาจจะมีแค่วิธีเดียว โอ้โห ไทเทเนียมกูไม่พอจะเหลือแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอเอาเฟเนตไปด้วยแล้วกัน มีดูดิมีปืนอะไรบ้างที่ผมยังไม่เอ้ย sniper เฮ้ย สนใจนะแต่มันไม่ได้เก็บเสียงว่ะ เอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยหา loot เอาก็ได้ไอ้พวกอาวุธพวกนี้มันหา loot จากพวกศัตรูง่ายอยู่นะ แต่ยกเว้นไอ้พวกนี้อาจจะต้องเก็บ เก็บนะ โอเคไหม เราไปกันเลย
It'll turn you about right fast.
มี perk เท่าไหร่แปดเอ้ยเพียงพอแล้ววะ เพียงพอแล้วเอาไหนดี เอาไหนดีเออ มาเอาไหนดี อันนี้กระสุนเพิ่ม more heavy ammo มันจะมี perk อันหนึ่งที่นี่อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเหมือนมัน อันนี้ใช่ไหมที่ทำให้ผมสามารถเก็บอาวุธได้เพิ่มอ่ะ ลองหา craft อาวุธสักอันหนึ่งดิ อันนี้น่าสนใจนะน่าลองดีน่าลองดีเอา อาร์ พี จี อืม ขอดู challenge ดิว่าผมยังไม่ทำ challenge เลยผมอยากจะแบบเก็บ perk ไงเก็บ perk ให้มันได้มากที่สุด เดี๋ยวนะ ไอ้พวก beginner พวกนี้มัน มันเรียบร้อยหมดแล้วเหรอเนี่ย อ้าวโอเคมาแต่ว่าผมยัง craft อาวุธเลยไม่ได้เลย ครับที่ผมบอกว่า craft อะไรไม่ได้ก็คือพวกนี้อะเอาอันนี้ด้วยกัน craft ปืนไฟด้วยกัน มา ปึ๊บ โอเคนี่ไงนี่มาเพิ่มอีกช่องแล้ว
That's the most original thing you've said all week.
เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ ยามจำเป็นนะครับเพราะว่า
Breaks my heart
ถ้าสมมติกูใช้แม่ งระ
Buzz and all inside.
วอดวายแน่นอน ยุ่งเหยิงโดนทั้งศัตรูโดนทั้งกูเอา
This.
เออมันมี มีสปริงไม่มีบ่โอ้ไม่มีสปริงเลย โอเคค่อยไปปล้นจากพวก highwayman เอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก มันกี่โมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ สามทุ่มผมอัดประมาณสัก ไอ้สามทุ่มเหี้ยอะไรกูหลอนอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ มาลองปืนไฟดิต้องการลอง test หน่อย ศัตรูผมจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้แหละเห็นไหมนี่ไง อยู่กันเป็นกระจุกเลย สี่สี่ตัวรวม สี่ตัวครบถ้วนโอเคมา ให้เดี๋ยวผมเก็บก่อนเออโอเค มาเอาไงดีเปิดเลยไหมเปิดแบบด้วยความ อ่ะกูอ่ะกูเผาก่อนคนแรกเลยอ่ะอ่ะ เอาเอาแม่งหนีกันเลยเอาแม่งหนีกันหมดเลย เชี่ย เอาไอ้เหี้ยโดนกูเลยนะประเด็นเอาเอาเอากูจะตายก่อนเอากูจะตายก่อนกูจะตายก่อนกูจะตายก่อนเดี๋ยวไลน์แจ้งเตือนแป๊บหนึ่งนะ ไลน์มันแจ้งเตือนอือหื ยิงกูได้เหรอ เผาเลย เอาโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรวะ อ่ะอ่ะกูยิงด้วยเอา เอายังไม่ตายอีกอ่ะ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย ยิงไกลไม่ได้ยิงไกลไม่ได้ โอเค โอเค เกือบตายแล้วกูเกือบตายแล้ว เมื่อกี้ไลน์มันแจ้งเตือนอยู่ด้วย โอเค นั่นไงกูบอกแล้วแม่งใช้แล้วแม่งวอดวายชิบหายเลยโดนทั้งกูโดนทั้งศัตรูแล้วก็ไป มา เดี๋ยวค่อยไปหาอาวุธจากข้างทางด้วยกัน ผมทำ challenge พวกปืนปกติหมดแล้วเหรอเนี่ย ไอ เอ็ม จี เรียบร้อยธนูเรียบร้อย snipe เรียบร้อย โอเคนูอาราม shotgun เรียบร้อย ลูกซองเลเวลสามเรียบร้อยน่าจะเหลือพวก อาร์ พี จี แล้วก็พวกปืนไฟนี่แหละที่ถืออยู่ ถามว่าใช้ดีไหมก็ดีนะที่เด็กแว้นมามาแว้นหน้าบ้านกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย มาหารถกัน ไปไป P พี ที ที Station เดี๋ยวนี้เนี่ยนี่ไงปั๊มน้ำมัน โอเค สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม เฮ้ยต้องใครไม่เป็นเหรอ อ่ะกูเผามึงคนแรกก่อนอ่ะอ่ะกูเผามึงคนแรกกันเลย อุ้ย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 ระเบิดระเบิดใส่หน้ากูเลย อะไรเอาเอาเอาอยู่ไหนพี่เอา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 เผาเอากูเผาทั้งรถเลยนะอ่ะ อ่ะกระสุนกูจะหมด เชี่ยแม่งโคตรวอดวายเลย เออ เออโอเค เออ โอเคเรียบร้อย มา อือหือแม่งโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งไหม้หมดเลย สาเหตุหลักๆที่กูจะตายใน Far Cry อุ้ยจะตายจะตายจริงอันนี้จะตายจริง อือหือ โอเค เดี๋ยวกูขอคราฟเพิ่มก่อนเลยไม่ไหวแล้ว เอาไม่ยังลามมาหากูได้นะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะ อุ้ยอุ้ยรุนแรงว่ะรุนแรงรุนแรงว่ะ รุนแรงว่ะรุนแรงว่ะอย่างเงี้ย เอานี่ไงเจอแล้วกล่องนี้ แล้วก็เหลืออีกแค่กล่องเดียว ที่ไหนวะ ข้างในมันยังไม่หายเอ้ยตู้เซฟช่วงนี้ผมต้องการหาตู้เซฟเจอว่าผมจะเอาไป ซื้อไทเทเนียมไอ้ซื้อไทเทเนียมที่อะไรหาไทเทเนียมเออ เอ๊ะโอเค ไม่มีกล่องในนี้ใช่ไหมไม่มี น่าจะอยู่แถวนี้แหละแม่งไหม้หมดเลย ยังไงโอเคไปกัน กี่เมตรมาหนึ่งกิโล ไปกัน เฉียเฉียชิบหายละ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  ชิบหายแล้วกูโอเคมาคือก่อนหน้านี้ไม่เจออะไรระหว่างทางเยอะชิบหายเลย สวัสดีเพื่อน อะไร อ๋อพันธมิตรเป็นมิตรเป็นมิตรเพชรได้ไหม เชียร์ขวานมีสั้นเนอะโอเคผมอุ้ยอะไร มาผมเดินไปดีกว่าสามร้อยกว่าเมตรไม่ใกล้ไม่ไกล แม่งระหว่างทางเจออะไรโคตรเยอะไอ้พวกผมไฮเมนแม่งก็ตาดีมึงกินแครอทเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นผมทุกทุกครั้ง เห็นปุ๊บจับได้ปั๊บเลย นี่แหละสาเหตุของความล่าช้า โอเค สองร้อยเมตรมาเห็นละ โอเคนี่มันคือ outpost สิ่งแรกที่ผมต้องทำคืออย่าให้พวกมันนั้นจับได้ มาพร้อมมีดขว้างพร้อมทุกอย่างการ stealth ready ไปครับไปไปไปครับไปไปครับไปครับ เออสวยมา เอาปีนปีนโอเคมา เออมันมีอะไรบ้างวะเนี่ยดูดิ เจอละ เจอไอ้สไนหนึ่งละ ผมควรทำยังไงดีวะ ประเด็นคือผมยังสำรวจทุกอย่างไม่เสร็จเลยนะ ไปผมขอไป stealth ไอ้พวกผมขอไป stealth สไนก่อน คุณมันจะลงมาหรอวะ ไม่ลงมานะมันจะเห็นกูด้านล่างแทนนะ มาเป็นไงเป็นกัน
See what made that noise.
เฮ้ยเอาไงดี เอา อะไรเยอะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอืม เออโอเคสวย อ่ะเปลี่ยนปืนเอาเปลี่ยนปืนดีกว่าอ่ะ โอเคเอาไงดี มันจะเรียกอารามไหมไม่เรียกนะโอเค ไปกัน ฮึบ ผมว่าจะไม่เห็นกูแหละ เพราะว่าผมมักจะเป็นอย่างนี้ไปเวลาสำรวจเอาโพสอะไรอย่างเงี้ยผมมักจะชอบถูกจับตัวได้ เพราะว่าผมไปสำรวจไม่รอบคอบพอไม่เห็นศัตรูไม่แบบว่าศัตรูไม่ปรากฏมากพอนะนั่นแหละ ไปกัน เอ๊ะเอ๊ะเปลี่ยนปืน ดูดิมีอะไรบ้างแถวนี้ไม่มีคน มามีขว้างไอ้ไม่ใช่แม่งปลาเป็นมูลตอฟนะ โอ้ย ไปไปไป กบเกลื่อนหลักฐานกบเกลื่อนหลักฐานหนีหนีหนี ผมค่อยไปตรงอาคารนั้นด้วยกันนะ เอามันรู้กันหมดแล้วเพลงแม่งขึ้นเพลงแม่งขึ้นไม่ว่ามันจะรู้กันหมดหรอวะ มึงเปิด alarm ไม่ได้หรอกเพราะกูปิดเพราะว่ากูปิดทุกอย่างหมดแล้ว โอเคมา มีใครไหมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาเชีย อ่ะกูรีบไอ้นี่ก่อนเลย ชิบหายละเอาไงดีเอาไงดี อืมจับกูได้แล้วเอาไงดี เฮ้ย แป๊บนึงนะผมขอลดเสียงเกมลงก่อนแม่งดังแม่งดึกแล้ว พรุ่งนี้กูต้องรีบไปเรียนด้วย โอเค อ่ะห้าสิบก็ยังดี เอาไงดีอ่ะ ยิงหัว อุ้ย อืมระเบิดก่อนเลยระเบิดก่อนเลยเสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่า มันดังละ อืมกูยิงหัวแหละเคาะหัวเคาะหัวเอา มาลองใช้สไนดิสเตลไม่เคยผ่านมีแต่กูจะไปปิด alarm ก่อน นะไม่ระเบิดเหรอ อุ้ยสไน อืมใครแม่นกว่ากันมาวัดกันดิมาวัดกันดิ โอ้เฉียงมึงเออสวยมาตายไปหนึ่ง มานี่ดิเทคดาวออกไอ้เชี่ยแม่งเลเวลหนัก อืม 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 อ้าวผ่านแล้วเนี่ยผ่านแล้วเหรอเนี่ยโอเค ไปผ่านแบบงงๆไอ้ถูกจับได้แต่แม่งก็เคลียร์ได้ง่ายชิบหายเลย สภาพแม่งโดนเผาไปแล้วครึ่งหนึ่ง อ่ะโอเคได้เอเทนอนมาเพิ่ม no alarm ที่ผมหาไปหาของดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โอเคมีกล่องอันนี้แล้วก็ เฮ้ยตู้เซฟ ดูดิจะมีไทเทเนียมกี่อัน พวกกูต้องการคราฟคราฟปืนเก็บเสียงมากเลยตอนนี้ โอเคมาเจอละ อืมอยู่ไหนวะ มีอะไรอีกไหมวะ เอ่อ ข้างบนนี้ดิดูเนี่ย อืม ไปขึ้นไปข้างบนนี้อีก คงไม่มีอะไรมากหรอกมั้ง ใช่น่าจะไม่มีอะไรมากหรอกเอากูติดเลยเนี่ยเออโอเค ใช่คงไม่มีอะไรมาก หมุนวาล์วได้ไหม เอาได้เฉย อ้าวเฮ้ยเชี่ย เอาระเบิดเลยมันระเบิดเองหรือกูหมุนวาล์วแล้วแม่งระเบิดเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะเนี่ย โอเค คุย เดียนี่คือพวก
Glad you're on our side here.
กับ Pepper Stat นะ
There's a rumor of a buck wild contraption over at the junkyard down that way.
เออ
Anyone who spends that much time making something must be hiding something good.
ที่จะทำบางอย่างแล้วก็
You should try and find it.
มีบางสิ่งที่คุณควรลองและหานะนะ เดี๋ยว Survivor Guard มึงมายังไงเนี่ย โอเค เราไปหาเปลี่ยนปืนหรือใช้แบบเดิมอะไปเพิ่มกระสุนก่อน ดูดิผมคราฟได้ยังน่าจะไม่ได้ ปืนพกก็น่าจะไม่ได้ไทเทเนียมเว้ย ได้แต่ผมขาดเทปเว้ย แต่ไอ้พวกปืนพวกนี้ก็น่าจะต้อง จะต้องเออต้องการเยอะกว่านี้อีกที ไม่รู้เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผม เออเกิดที่อะไรขึ้นวะ ไม่รู้เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเอาตัวห่างจากไมค์เยอะ คือถ้าผมเอาตัวห่างจากไมค์เยอะยิ่งเสียงผมเบา จำไว้นะครับท่านผู้ชมถ้าผม ถ้าดูผมเล่น Far Cry อยู่ ผมถ้าเสียงมันเบาไปว่าผมนั้น ปรับแบบไม่ได้ปรับเสียงหรอก ผมอยู่ห่างจากไมค์เกิน อันนี้ผมเอา
Got the twins' attention.
ปากมาใกล้แล้วนะ โอเค
Sorry about that.
ปิดปิดคลิปเลยไหมเออ ปิดคลิปเลย ดูดิมีอะไรบ้าง เดี๋ยวว่างๆผมค่อยมาสำรวจแถวนี้แล้วกันเนี่ย แถวตอนใต้ เดี๋ยวเราจะไปช่วยคนไหนดี เกสอาร์มสตรองอย่าพึ่งเนี่ย ไปช่วยคนนี้ เซเลน่า ไม่รู้ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่า แล้วก็เคลียร์ outpost ตรงนี้ด้วยมา โอเค คลิปนี้คงไม่มีอะไรมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya.